จ่ายหลักร้อย วิวหลักล้านไม่เกินจริง เปิดให้ล่องแล้ว เรือเจ้าพระยาปรินเซสรอบ sunset ท่าเรือเอเชียทีคชมวิวสวยๆยามเย็น ถ่ายรูปพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า มาพร้อมบุฟเฟ่ซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่แบบตะโกน และบุฟเฟ่เบียร์แบบจัดเต็ม เรือเจ้าพระยาปรินเซสรอบ sunset ลงทะเบียนรับตั๋วเรือกันที่โกดัง 7 เอเชียทีคและขึ้นเรือกันที่ท่าเรือที่ 1 เป็นเรือ 2 ชั้น ชั้นล่างเป็นห้องแอร์ ชั้นบนมีหลังคา และเปิดโล่งตรงส่วนด้านหน้าเวที มาพร้อมบุฟเฟ่นานาชาติ อาหารหลากหลายเมนู อาหารเรียกน้ำย่อย ส้มตำไทย วุ้นเส้นทะเล ลาบไก่ กิมจิก็มา สลัดบาร์ ต้มยำกุ้ง ซุปมิโซะ Japanese Corner ผัดหมี่โซบะ สลัดมันฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่น Seafood Corner กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ เด้งดึงแบบตรงปก อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดดี Thai Noodle Corner จะมีแกงเขียวหวานไก่กับขนมจีน อาหารหลักจัดเต็มหลากหลายเมนูทั้ง ผัดผักกะหล่ำปลีกุ้ง ปลาซาบะย่างซีอิ๊ว เส้นแพนเน่ซอสครีมเห็ด ซีฟู้ดผัดผงกะหรี่ ไก่ย่างตะไคร้ เต้าหู้น้ำแดง ทอดมันปลากาย ขนมปังกระเทียม ข้าวผัดไข่ ข้าวสวย ของหวานก็เลิศไม่แพ้กัน มีทั้งผลไม้รวม ทับทิมกรอบ เครปเย็น มามอนเค้ก ทอฟฟี่เค้ก เบอร์รี่ชีสเค้ก กาแฟ และชา และพิเศษเฉพาะรอบ sunset เท่านั้น บุฟเฟ่เบียร์สดแบบไม่อั้น เดินมาหยิบแก้วได้แบบรัวๆไปเลยล่องเรือเจ้าพระยาแบบชิลๆ ถ่ายรูปแลนด์มาร์คสวยๆ ชมวิวริมสองฝั่งแม่น้ำ นั่งฟังเพลงเพราะๆ ดนตรีสดบรรเลงด้วยเสียงแซกโซโฟน และนักร้องที่มาพร้อมเพลงเพราะๆตลอดการล่องเรือ เรือเจ้าพระยาปรินเซสรอบ sunset ขึ้นที่ท่าเรือที่ 1 เอเชียทีคเวลา 5 โมงจนถึง 6 โมงครึ่ง เป็นอีกเรือเจ้าพระยาบรรยากาศดี ดนตรีเพราะ กุ้งแม่น้ำคือที่สุด บุฟเฟ่เบียร์เลิศอาหารอร่อย ต้องมาลองกันค่ะ